สวัสดีครับ มาถึงบทเรียนที่ 3 ของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนกันแล้วนะครับ บทเรียนที่ 3 นั้นก็คือ อย่าบ่นว่ายากจน เดี๋ยวจะยากจนจริงๆ เอาละครับ เรามาเข้าเนื้อหาของตอนนี้กันเลยดีกว่า หลังพบเขาใน coffee shop ที่ถนนซังโน 2 ไม่กี่วัน เขาติดต่อผมอีกครั้ง บอกว่าเขามาทำธุระที่เกาะยออึย ถ้าผมมีเวลาอยากชวนมากินบะหมี่ด้วยกันสักมื้อติดต่อมาปุ๊บปั๊บแบบนี้ที่จริงทำผมตกใจไม่น้อย ตอนนั้นผมยังทำงานบริษัทประกัน คนขายประกันมีเวลาอิสระเยอะ เพื่อนำเวลาเหล่านั้นไปพบปะผู้คน เช่นครั้งนี้ ให้ตายอย่างไรผมก็ต้องไปพบเขาแน่ เรานัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในชั้นใต้ดินของห้างสรรพสินค้าบนเกาะยออึย ครั้งหนึ่งมันเคยเป็นห้างดังของละแวกนี้แท้ๆ น่าเสียดายจริง ผมไม่อยากรู้มาก่อนว่ามีห้างนี้สร้างอยู่ด้วย เวลาพักเที่ยงผ่านไปนานแล้ว แต่ภายในร้านยังมีคนแน่นขนาด พอเราหาที่นั่งได้ ก็สั่งคงกุงชูมา2ที่ คงกุงชูคือบะหมี่ในถ้วยซุปถั่วเหลืองเย็นนะครับ นิยมทานกันตอนหน้าร้อนที่ประเทศเกาหลีใต้ ถ้าเปรียบเทียบร้านนี้กับหุ้น มันคือสุดยอดหุ้นชั้นดีเลยล่ะ ถ้าเข้าตลาดหลักทรัพย์ ฉันจะรีบลงทุนกับมันทันที ร้านนี้เยี่ยมขนาดนั้นเลยเหรอครับ ผมมองรอบๆร้านไม่รู้สึกว่ามันต่างจากร้านทั่วไปตรงไหน เห็นเพียงแค่ลูกค้าในร้านต่างก้มหน้าก้มตากินอาหารของตัวเองดูปกติ ดูเมนูสิ ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลยใช่ไหมล่ะ แถมราคายังแพงหูฉี่ แต่คนกลับแน่นร้าน เมื่อวานฉันก็มากิน ต้องต่อแถวรอตั้งนาน จานแถมก็ให้แต่กิมจิแค่จานเดียว ต้นทุนจะเท่าไหร่กันเชียว เหลือกำไรเพียบแน่ๆ ผมหันหน้ามาอ่านแผ่นเมนู มีขายแค่บะหมี่ในซุปถั่วเหลืองเย็น บะหมี่ยำ ก๋วยเตี๋ยวเส้นแบนใส่ไก่ ราคาทุกจานแพงระยับ จนยากจะเชื่อว่าเป็นราคาอาหารเมนูเส้น สู้เอาเงินเท่านี้ไปซื้อข้าวอร่อยๆเต็มมื้อกินยังดีกว่า แต่แปลกอยู่นะ เมื่อวานฉันว่ามันไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ คิดว่าไม่ได้อร่อยจนถึงต้องยอมรอเข้าคิว แต่พอเข้ามื้อเที่ยงวันนี้ดันรู้สึกอยากกินอีก นี่คงเป็นเคล็ดลับของร้านเขาละมั้ง ไม่นานนัก อาหารถูกยกมาเสิร์ฟ น้ำซุปข้นเหนียวเสียจนไม่น่าเรียกว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ มันเหมือนก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปคลุกคลิกมากกว่า ผมถามขึ้น คุณมีธุระอะไรที่เกาะยอเอยล่ะครับ เขาใช้ตะเกียบคีบเส้นบะหมี่เข้าปากคำโต พลางตอบว่า ฉันมาดูทำเลออฟฟิศแถวนี้ ระหว่างกินอาหาร ผมได้ฟังเหตุผลที่เขามาเกาหลี บริษัทจัดการการลงทุนในฮ่องกงที่เขาเป็นเจ้าของ ซึ่งเดิมลงทุนในญี่ปุ่นและสิงคโปร์ ตอนนี้ตกลงใจว่าจะลงทุนในเกาหลีใต้ด้วย เขาจึงบินมาเตรียมการด้วยตัวเอง เขาเล่าว่าเมื่อวานกับวันนี้ เขาต้องเดินทางไปดูทำเลออฟฟิศหลายแห่งตามที่เลขาหาข้อมูลไว้ให้ เลขาที่เคยไปไหนมาไหนกับคุณเขาไปไหนเสียแล้วครับทำไมวันนี้คุณถึงมาคนเดียวล่ะ ฉันให้เขาหยุดงาน เว้นจากช่วงนี้ฉันมีเวลาอยู่คนเดียวไม่มากนัก อาจเพราะเกาะยออุยเป็นสถานที่แห่งความทรงจำด้วย ฉันเลยนึกอยากอยู่คนเดียวมากกว่า ผมถามว่าหาออฟฟิศได้หรือยัง เขาตอบว่ากำลังจะทำสัญญาแล้ว เปิดออฟฟิศแถวกังนัมไม่ดีกว่าหรือครับ ผมอธิบายทำเลแถวกังนัมว่าเป็นเมืองใหม่ เป็นศูนย์กลางการเงิน การคมนาคมสะดวก ผู้คนสัญจรคึกคัก เป็นทำเลเหมาะสมยิ่งต่อการทำออฟฟิศ บริษัทประกันที่ผมทำงานอยู่ก็อยู่กังนัมเหมือนกัน หากเขาเลือกเปิดออฟฟิศที่กังนัมคงมีโอกาสให้ผมได้พบเขาบ่อยขึ้น คนเล่นหุ้นต้องอยู่เกาะยออุย ส่วนกังนัมมันเป็นที่ที่ให้เด็กๆอย่างเธอทำงาน ระหว่างกินอาหาร โทรศัพท์มือถือผมดังสายจากภรรยา ผมไม่รับสายเธอและคว่ำมือถือไว้ แต่แล้วเสียงเรียกเข้ากลับดังขึ้นอีกรอบ ถ้ามีเรื่องด่วนก็รับสายสิ ผมบอกเขาว่าเป็นสายจากภรรยา คงไม่ใช่ธุระด่วน แต่เสียงมือถือกลับดังขึ้นอีกรอบ ดูท่าจะเป็นเรื่องด่วนแล้วจริงๆ เมื่อคืนช่องโฮมช้อปปิ้งในทีวีโฆษณาขายเซ็ตจิวเวลรี่ เป็นชุดสร้อยคอ ต่างหู แถมด้วยเครื่องประดับผม รวมราคาทั้งหมด 99,000 วอน พิธีกรรายการประกาศเสียงดังว่านี่คือโอกาสพิเศษสุดๆ ปกติภรรยาผมไม่ดูช่องโฮมช้อปปิ้ง แต่เมื่อวานท่าทีเธอผิดจากทุกที ถึงขั้นละสายตาจากทีวีไม่ได้เลยทีเดียว ซื้อให้ไหมผมถาม เธอตอบแบบลังเล มันก็สวยอยู่หรอก แต่มันแพงจัง ผมถามซ้ำอีกหลายครั้งว่าจะซื้อให้เอาไหม แต่ภรรยาบ่ายเบี่ยงตลอด พอเธอเอ็ดขึ้นมาว่าเรากำลังแย่ต้องใช้จ่ายให้ประหยัดสิ เลยกลายเป็นเรื่องทะเลาะกัน เราปั้นปึงใส่กันไม่หาย จนภรรยาเป็นฝ่ายโทรมาง้อก่อน คู่เราเป็นแบบนี้เสมอ เธอจะเป็นฝ่ายขอคืนดีก่อน และโทรศัพท์มาหา ผมเล่าให้เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนฟังจบ เขาวางตะเกียบลง หยิบผ้าเช็ดมือขึ้นซับปาก ก่อนที่จะพูดขึ้นมาว่า ก็อีแค่ของแค่นั้นมันเท่าไรกันเชียว ท้ายประโยคเขาทำปากขมุบขมิบพึมพำคำว่าห่วยแตกออกมา ผู้หญิงเวลาเห็นเพชรพลอยก็อยากได้เป็นธรรมดา พออยากได้ใจจะนึกถึงแต่มัน เธอเองใช่ว่าซื้อให้แล้วจะหมดตัวเสียหน่อย จะมัวถามอีกทำไม ซื้อให้เลยสิ ผมบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา และอธิบายสถานการณ์เมื่อวานใหม่อีกครั้ง แต่ยิ่งพูดฟังเหมือนผมจะเป็นคนขี้ตืดเข้าไปทุกที การประหยัดมันถูกต้องก็จริง แต่เมื่อต้องใช้เงินก็จงใช้ซะ ภรรยาเธอไม่ได้ขอให้ซื้อของให้ทุกวันนี่ นานๆเพิ่งจะขอสักที อย่างไรก็ตามตอนนั้นเป็นช่วงที่ชีวิตผมต้องประหยัดจริงๆ การเงินผมกำลังแย่ พอทำงานประกันเมื่อไม่มีผลงานรายได้ย่อมลดลงพลอยให้ผมอ่อนไหวกับเรื่องเงินมากขึ้นถึงขนาดคิดมากกระทั่งค่าขนมลูกเงินในบัญชีที่เคยมีเหลือเฟือพอต้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันยอดคงเหลือจึงลดฮวบซ้ำเงินเก็บครึ่งหนึ่งของผมยังนำไปซื้อหุ้นของบริษัท ที่หัวหน้าสาขา H แนะนำอย่างมั่นใจนักหนาแต่ปรากฏว่าผ่านไป6เดือนหุ้นกลับตกฮวบติดลบ 40% ผมก็เพิ่งรู้เป็นครั้งแรกว่าหุ้นชั้นดีร่วงกราวลงได้ขนาดนั้นรายได้น้อยลงหุ้นตกต่ำยิ่งทำผมขนลุกขนพองถี่ถ้วนเรื่องเงินกว่าเก่าหลายครั้งถึงกับหัวตื้อเมื่อเห็นค่าประกันสุขภาพกับใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้าภรรยาเห็นผมเครียดจึงงดซื้อหนังสือแบบฝึกหัดของลูกๆเธอถึงกับขอคืนเครื่องกรองน้ำเช่าที่เพื่อนสนิทเธอโน้มน้าวจนเธอเห็นควรว่าต้องมี ครอบครัวเราจะได้ดื่มน้ำสะอาดหรืออย่างฝารองนั่งชักโครกอัตโนมัติที่บ้านก็กลายเป็นแค่ฝารองนั่งธรรมดาเพราะเธอดึงปลั๊กมันออกเพื่อประหยัดค่าไฟเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ครอบครัวของผมรัดเข็มขัดกันเอวกิ่ว เงินน่ะยิ่งไม่มียิ่งต้องกล้าใช้ตรงกันข้ามเมื่อไรมีเยอะต้องใช้จ่ายให้ประหยัดแต่คนส่วนใหญ่ชอบทำกลับกันเหมือนเธอตอนนี้พอไม่มีเงินก็ใช้ชีวิตด้วยใจห่อเหี่ยวกลัวตัวสั่นงันงกอยู่ๆไปพอมีเงินขึ้นมากลับใช้สุรุ่ยสุร่ายเหมือนไม่เคยจน ต้องขอบคุณภรรยาผมจึงได้เรียนรู้วิธีใช้เงินเข้าให้แล้ว พูดบ่อยๆว่าไม่มีเงินเธอจะไม่มีเงินไปตลอดชีวิต ทำไมล่ะครับผมถามผมนึกถึงตัวเองช่วงนี้ผมพูดบ่อยๆด้วยสิว่าไม่มีเงินทำให้อยากรู้เหตุผลของคำพูดของเขา ร้องแหล่ว่าไม่มีเงินมันทุกวันใครที่ไหนจะชอบเธอต้องมีคนชอบเราเยอะๆโอกาสทำเงินถึงจะเยอะตาม เวลาใช้เงินอย่าใช้หยุมหยิมใช้ทีเดียวไปเลยต้องรู้จักใช้เงินก้อนโตเอาให้คนอื่นสังเกตเห็นไปเลยเธอว่าระหว่างคนที่ซื้อกาแฟเลี้ยงเราตลอดทั้งปีกับคนที่เลี้ยงข้าวเราในโรงแรมหรูครั้งเดียวเราจะจดจำใครได้มากกว่ากัน ก็ต้องคนที่เลี้ยงข้าวเราในโรงแรมหรูสิครับ กาแฟน่ะได้รับมาก็ขอบใจดื่มหมดแล้วก็แล้วกันแต่มื้ออาหารในโรงแรมกลับทำเรารู้สึกตื่นเต้นซาบซึ้งคนที่พาไปกินและจดจำเขาได้แม่นยำกว่าทั้งที่หากพิจารณาให้ดีคนเลี้ยงกาแฟจะเยอะกว่าโดยซ้ำ เขายกกาดินน้ำชาบาเล่ลงถ้วย ไม่ใช้เงินคือดีที่สุดแต่หากต้องใช้จงใช้ให้เยอะจนคนสังเกตเห็น เช้าวันต่อมาผมโทรศัพท์ไปยังบริษัทโฮมช้อปปิ้งฝ่ายดูแลลูกค้าบอกว่าสินค้าขายหมดเกลี้ยงแล้วหลังผมอ้อนวอนอยู่นานสุดท้ายจึงสั่งซื้อเซ็ตจิวเวลรี่ได้สำเร็จภรรยาผมบอกว่าจะใส่สร้อยคอที่ผมให้นั้นนานเป็น10 ปีเลยทีเดียว เขาชวนผมเดินเล่น เราเลยเดินเลียบริมฝั่งแม่น้ำฮันด้วยกัน พอเห็นตึก 63 อยู่ลิบๆ ตึก 63 คือตึก 63 ชั้นเคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ แสงแดดของเดือนพฤษภาแผดจ้าจนตาพร่า ทำน้ำตารื้น เราเดินกันเนิบช้า เขาเริ่มเอ่ยปากเล่า มีคนเคยเรียนลงทุนหุ้นพร้อมกับฉัน เขาเป็นคนดี ขยันขันแข็งแต่ขี้เหนียวมากไป รู้จักแค่หาเงินไม่รู้จักใช้ หลังเลิกงานเขาไม่มีทางยอมกลับบ้านทันที ต้องเที่ยวเก็บขวดเปล่าข้างทางมาขาย เป็นคนมัธยัสถ์จังนะครับ มันไม่ใช่แค่มัธยัสถ์นะสิ เข้าขั้นตระหนี่จนอนาถาเลยล่ะ บางทีเราพาครอบครัวไปเที่ยวน้ำตกด้วยกัน ทุกครั้งที่ไป หากมีอาหารเหลือ เขาจะขอห่อกลับทุกที พอห้ามก็บอกว่าเสียดายของ จะทิ้งทำไม เวลาไปเที่ยวครั้งต่อๆไป ก็จะพกกล่องเปล่าไปด้วยเสมอ ด้วยความสงสัยผมเลยถามขึ้นมาว่า เขาคงเป็นเศรษฐีไปแล้วใช่ไหมครับ ในใจคิดว่าถึงไม่รวยล้นฟ้าเท่าเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน แต่ในเมื่อเคยเรียนลงทุนหุ้นด้วยกัน แถมยังเป็นคนมัธยัสถ์ขนาดนั้น คงไม่แคล้วร่ำรวยมากแน่ๆ อาจเข้าขั้นมหาเศรษฐีก็เป็นได้ ฉันก็เคยคิดอย่างนั้น แต่เขายังมีชีวิตแบบเดิม เมื่อวานฉันยังเจอและเลี้ยงข้าวเขาอยู่เลย เขายังลงทุนหุ้น มีออฟฟิศอยู่ละแวกแถวนี้ล่ะ แต่ไม่ใช่ออฟฟิศเขาเองนะ เป็นออฟฟิศแบบเช่าแคบๆ ซอยที่ใช้ร่วมกับออฟฟิศอื่น ฉันพร่ำบอกเขาหลายครั้งแล้วว่า ถ้ามีเงินให้เลิกคร่ำครวญว่าตัวเองเป็นยาจก หัดใช้ชีวิตให้สมกับเป็นคนรวยสักทีเถอะ ถึงจะพูดอย่างไรเขาก็ไม่เคยรับฟังเลย นิสัยมัธยัสถ์คงฝังลึกในตัวเขาจนยากจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เพราะที่ผ่านมาเขาเคยประหยัดถึงได้มีชีวิตปกติสุขในตอนนี้ ดังนั้นเขาจึงอยากประหยัดต่อไป เก็บเงินมากอีกนิด แม้จะเป็นเพียงเงินเล็กน้อย ชีวิตผมในช่วงนี้ก็ใช้มาตรการรัดเข็มขัดเข้มข้น ผมได้อยากตอกย้ำทัศนคติเรื่องการประหยัดของตัวเอง จึงพูดไปด้วยอยากกล่อมตัวเองให้มั่นใจกับความคิดในแง่ว่า นิสัยประหยัดจะมอบผลลัพธ์ที่แสนดีแก่คนเรา เขาประสานมือไพล่หลังก่อนที่จะพูดว่า ลองคิดดูนะ ถ้าบอกจะประหยัดแล้วต้องประหยัดถึงเมื่อไหร่กันล่ะ เก็บขวดเปล่าไปขายทั้งเดือนจะขายได้เงินเท่าไหร่กันเชียว ของที่คนอื่นทิ้งจะต้องกลายเป็นของสำคัญให้เราตามเก็บไปถึงเมื่อไหร่ เวลาจะซื้อของก็เลือกแต่ของถูกๆ จะกินข้าวก็เลือกกินแต่ของถูก คนแบบนี้เมื่อไหร่จะทำการใหญ่ได้ หากหลงอยู่ในชีวิตขี้เหนียวก็ต้องมีชีวิตขี้เหนียวไปตลอด เพราะสมองเราคุ้นชินไปเรียบร้อย เวลาเห็นของแพงสมองจะสั่งการทันทีว่านั่นไม่ใช่ของเรา นี่ละที่ทำให้เขาต้องมีชีวิตแบบนั้นไปตลอดกาล แต่ยังไงถ้าอยากรวยก็ต้องเริ่มจากการประหยัดไม่ใช่เหรอครับ จะประหยัดก็ประหยัดให้พอเหมาะสิ การประหยัดแบบนั้นมีแต่ทำเราเสียพลังงานโดยใช่เหตุ เพราะมันก่อเรื่องให้คิดมากมาย อย่าคิดว่าจะประหยัดเงินอีกสักเหรียญได้อย่างไร เธอต้องคิดว่าจะทำอย่างไรถึงจะหาเงินได้เพิ่มอีกสักเหรียญ หากใช้พลังงานเท่าๆกันตลอด1เดือน ระหว่างคนประหยัดเงินที่พยายามใช้เงินไม่กี่หมื่นวอน กับอีกคนที่ใช้เงินเพื่อให้เงินเพิ่มอีกล้านวอน เธอว่าชีวิตใครจะดีกว่ากัน ที่ฉันจะบอกคือ การประหยัดเงินนั้นถูกต้อง แต่อย่าทำตัวอนาถา เพื่อจะประหยัดจนตระหนี่ เขาพูดเสริมฟังราวประโยควาทะดัง ผมยังจดจำได้แม่นจนกระทั่งตอนนี้ ไม่มีเงินหาใช่ยาจก แต่เพราะทำตัวเยี่ยงยาจกจึงไม่มีเงิน เผลอไม่นานตึก 63 ที่เห็นไกลๆเมื่อครู่ ก็ใกล้เพียงเบื้องหน้า เศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียนว่าเขาไม่ได้มาตั้งนาน แล้วเอนตัวไปด้านหลัง เงยหน้ามองยอดตึก ชวนให้ผมนึกถึงตัวเองสมัยยังเป็นเด็กประถมบ้านนอก เพิ่งขึ้นมากรุงโซลเป็นครั้งแรก จำได้ว่าตัวเองก็มองตึกด้วยท่าทีแบบเดียวกับเขา พลางนึกถึงคำพูดที่ว่า คนบ้านนอกจะทำท่าตื่นเต้นเมื่อมองตึกแบบนี้ ส่วนคนกรุงโซลมองด้วยตาอย่างเดียว เราเดินต่อจนถึงสวนสาธารณะแม่น้ำฮัน ผ่านท่าเรือ ผมนึกอยากนั่งม้านั่ง แต่ที่ร่มๆมีคนจับจองเต็มทุกที่ เขายังคงเดินต่อ ไม่มีท่าทีว่าเหน็ดเหนื่อย ส่วนผมเริ่มล้านิดหน่อย ไม่นานนักเราก็นั่งพักตรงม้านั่ง เขาที่นิ่งเงียบมาครู่ใหญ่ก็เปรยขึ้นมาว่า ฉันเคยได้ยินคำว่าเงินต่อเงิน ฉันทำเงินได้มาก และรู้สึกด้วยว่าใช้มันมากเช่นกัน ยิ่งใช้ก็ยิ่งหาได้มากขึ้น ฉันเลยคิดว่าคำว่าเงินต่อเงินคงเกิดขึ้นกับฉันแล้ว หลังเริ่มลงทุนหุ้นได้สัก3 ปี ชีวิตฉันเริ่มเข้าที่เข้าทางและซื้อบ้านได้ เรื่องของคนจนไม่มีจะกินอย่างฉันซื้อบ้าน กลายเป็นข่าวลือแพร่ไปเร็วจี คนที่ไม่เคยสนิทชิดเชื้อกันจู่ๆก็ติดต่อฉันมาเฉย ผมนึกถึงเรื่องของเขากับคนในครอบครัวต้องกระจัดกระจายแยกกันอยู่ที่เขาเล่าให้ฟังเมื่อไม่กี่วันก่อน แล้วนึกในใจว่าหลังจากนั้นในเวลาแค่3 ปี เขาทรงตัวได้และมีเงินมากขึ้นถึงขนาดซื้อบ้าน ถือว่าตั้งตัวได้รวดเร็วเหลือเกิน ตอนนั้นบ้านฝ่ายภรรยาฉันไม่สู้ดี เพราะพ่อตาต้องเข้าโรงพยาบาลมานาน เงินจึงเหลือร่อยหรอ แต่คนหาเงินกลับไม่มี แม่ยายเลยมาขอร้องภรรยาฉัน แต่ฉันทำไม่รู้ไม่ชี้ พูดย้ำๆว่าเงินเอาไปซื้อบ้านหมดแล้ว ภรรยาฉันนอนไม่หลับอยู่หลายวัน กระทั่งฉันทนดูอีกไม่ไหวนั่นละถึงยอมให้เงินเธอไป5 ล้านวอน บ้านเราตอนนั้นฉันซื้อไว้30 ล้านวอน เธอคิดดูแล้วกันว่าเงินนั้นมากโขเท่าไหร่ ถ้าคำนวณเทียบกับสมัยนี้ น่าจะมีมูลค่าเกินกว่า50 ล้านวอนทีเดียว ถือเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลย ให้ไปแล้วฉันเสียดายเงินนัก กลายเป็นว่าฉันเสียเองที่นอนไม่หลับ ด่าตัวเองว่าเสียสติไปแล้วเป็นร้อยๆครั้ง ใจคิดจะบอกให้เขาคืนมาครึ่งนึง แต่สุดท้ายก็พูดไม่ออก แต่น่าแปลกนับจากวันที่ให้เงินไป เงินกลับหลั่งไหลเข้ามาหาฉันเพิ่ม ได้ยินแต่ข่าวดี ซื้อหุ้นไหนๆก็ขึ้นพรวดพรวด ทำเงินมากมายชนิดอธิบายไม่ได้ว่าทำไมมือถึงขึ้นนัก เรื่องประมาณนี้เคยเกิดขึ้นอีกหลายครั้ง ไม่ใช่แค่กับบ้านพ่อตาแม่ยายนะ ถ้ามีใครเดือดร้อนฉันจะให้เงินเขา ให้เฉยๆเหมือนทิ้งเปล่า แต่แปลกเหลือเกินทุกครั้งจะต้องมีเงินก้อนโตยิ่งกว่ากลับมาเข้ามือฉันตลอด แบบนี้คุณคงช่วยเหลือคนอื่นๆตลอดใช่ไหมครับ ช่วย แต่วิธีไม่เหมือนเก่า เพราะแต่เดิมมีคนขอความช่วยเหลือเยอะเกินกำลังฉัน ตอนนี้ฉันเลยจัดตั้งในรูปแบบองค์กรหลายๆแห่งบริจาคเป็นครั้งคราวไป ผมเองแม้จะมีเงินไม่มาก แต่ก็หักบัญชีอัตโนมัติเป็นค่าบริจาคการกุศลอยู่ทุกเดือน มันทำให้ฉันคิดว่ามันไม่ใช่ว่าเงินเราจะหดหายเมื่อให้เงินคนอื่น บางทีมันอาจเหมือนการลงทุนก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเราต้องทุ่มเงินเยอะๆเพื่อคนอื่นนะสิครับ เขาทำหน้าไม่พอใจและพูดขึ้นมาว่า เงินน่ะ ไม่ว่าในกรณีไหนก็ไม่ควรทุ่มใช้มันอย่างเดียว จะใช้ก็ต้องใช้อย่างมีคุณค่า ถึงอย่างนั้นมันก็ทำจริงได้ยากมากครับ แค่หาเลี้ยงคนในครอบครัวยังอัตคัดแทบแย่ จะให้ใช้เงินอย่างมีคุณค่าเพื่อคนอื่น ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เขายังคงทำหน้าไม่พอใจ และเขาก็พูดขึ้นมาต่อว่า เพราะอย่างนี้ไงเธอถึงไม่มีเงิน ชามของเธอมีขนาดแค่นั้น ชามของเธอใหญ่แค่พอเลี้ยงปากท้องครอบครัวตัวเอง มีชามขนาดแค่นั้น จะหวังให้เงินมากๆเข้ามือตัวเองไม่ได้หรอก ดูพวกเศรษฐีข้ามคืนที่รวยเพราะถูกหวยนั่นเป็นไง ไม่นานชีวิตพวกเขาเป็นยังไงล่ะ ผมหวนนึกถึงเนื้อหาในข่าววันก่อน ได้ยินว่าส่วนใหญ่ยากจนกว่าแต่ก่อน อีกทั้งมีหลายตัวอย่างให้เห็น เมื่อคนเราย้ายจากบ้านเช่ารายปีไปผ่อนบ้านตัวเองจ่ายรายเดือน จากพนักงานออฟฟิศดีๆ กลับกลายเป็นคนติดหนี้ท่วมหัว เธอว่าทำไมเป็นแบบนั้น ไม่ใช่ว่าเพราะพวกเขาใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเหรอครับ เพราะชามพวกเขาเล็กไงล่ะ ชามมีขนาดเล็ก พอมีเงินก้อนโตเข้ามารวดเดียว มันจึงรองรับไม่ไหว สุดท้ายถึงได้หกเรี่ยราด สูญไปกระทั่งเงินที่มีอยู่ก่อนหน้า เธอบอกว่าอยากหาเงินได้มากๆใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเริ่มจากเพิ่มขนาดชามซะสิ แล้วเธอจะหาเงินได้มากขึ้น รวมถึงเก็บรักษาเงินนั้นให้ดีด้วย พูดจบเขาหันกลับไปมองทางแม่น้ำอีกครั้ง แล้วจะเพิ่มขนาดชามได้ยังไงล่ะครับ ไม่มีอะไรยากหรอก ขนาดชามของเธอจะใหญ่เท่าที่เธอใช้เงินเพื่อคนอื่นนั่นละ ผมครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง เขาบอกให้เราใช้เงินเพื่อคนอื่น แล้วขนาดชามของตัวเองจะใหญ่ขึ้น แต่ก็ไม่ระบุชี้ชัดว่าต้องใช้สักเท่าไหร่ ที่แน่ๆ คงไม่ต้องใช้จ่ายไปถึงค่าเหล้าหรอกมั้ง ผมมองเขาแล้วหัวเราะก่อนจะถามว่า ถ้าอย่างนั้นทำไมคุณถึงไม่ใช้เงินเพื่อผมบ้างล่ะครับ เจอกันทีไรให้ผมเลี้ยงทุกทีเลย ก็เธอไม่ใช่คนที่ช่วยเพิ่มขนาดชามของฉันนี่นะ แต่ฉันเป็นคนที่ช่วยเพิ่มขนาดชามของเธอ เธอต้องจ่ายนะถูกแล้ว ผมได้แต่หัวเราะ เมื่อไรที่เธอทำให้คนอื่นประทับใจได้ ชามของเธอก็จะใหญ่ขึ้น เราต้องใช้เงินในเวลาแบบนี้ เขาหยุดพูดสักครู่ก่อนเปิดปาก ฉันบอกเคล็ดลับง่ายๆให้เธอกลายเป็นเศรษฐีให้เอาไหม ผมตกใจได้แต่ทำตาโต รอฟังคำตอบจากเขา เวลาไปกินข้าวกับใคร เธอต้องเลี้ยง คิดแบบเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน คนรวยใช้เงินอย่างไร คนรวยมีวิธีใช้เงินเป็นขั้นตอนแบบนี้ครับ อย่างแรกใช้เพื่อคนอื่น คำว่าคนอื่นในที่นี้ไม่ใช่ใครก็ได้ แต่คือคนที่สามารถช่วยเพิ่มขนาดชามของเรา กรณีคนทำธุรกิจ คนที่ว่าคือลูกค้าในอนาคต กรณีคนที่ลงทุนหุ้น คนที่ว่าคือคนที่จะช่วยมอบข้อมูลชั้นเลิศ หรือคนที่มอบเงินลงทุนให้ หรือคนที่มีศักยภาพช่วยเหลือเรา อย่างที่สองใช้เพื่อสร้างความประทับใจแก่คนอื่น ด้วยประสบการณ์ คนรวยรู้ดีว่าหากทำให้คนอื่นประทับใจ ย่อมหมายถึงเงินก้อนใหญ่กว่านั้นจะกลับคืนมา อาจเพราะแบบนี้ วัฒนธรรมการบริจาคจึงอยู่ใกล้ชิดติดแน่นกับผู้คนรวยเสมอ เขาเชื่อว่าเงินต่อเงินไม่นานเงินที่ให้ไปจะย้อนกลับคืนมา ถึงไม่กลับมาหาเขาสักวันย่อมกลับมาหารุ่นลูกรุ่นหลานของเขาอยู่ดี พวกเราส่วนใหญ่ใช้เงินเพื่อตัวเองหรือเพื่อครอบครัวเท่านั้น เราจะแย้งว่าเราไม่มีเงินเหลือเฟือพอจุนเจือผู้อื่น แต่พอหาเงินได้มากขึ้น เราก็จะยังไม่ใช้เงินเพื่อผู้อื่นอยู่เช่นเดิม เพราะเราไม่มีใจจะทำแบบนั้นอยู่แต่แรก คิดว่าฉันต้องได้อยู่บ้านดีๆ ไปไหนมาไหนด้วยรถดีๆ สวมใส่แต่เสื้อผ้าดีๆ และกินแต่อาหารดีๆ เมื่อใช้เงินแต่เพื่อฉันและเพื่อครอบครัวของฉัน เงินจึงมีแต่หมดลง ไม่มีหมุนเวียนมาใหม่จากแหล่งไหนหากใช้เงินเราเพื่อเราเท่านั้น เงินจะไม่ต่อเงิน ต่อเมื่อคุณใช้เงินเพื่อคนอื่นบ้าง เงินถึงจะหมุนเวียนกลับมา ซ้ำยังวนเวียนกลับมาถึงรุ่นลูกของเราด้วย จบบทเรียนที่ 3 ของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน เป็นยังไงกันบ้างครับ กับบทเรียนที่ 3 ของเศรษฐีเมดิเตอร์เรเนียน เนื้อหาในตอนนี้คงจะทำให้เราเข้าใจได้มากขึ้นนะครับ ว่าการใช้เงินแบบเศรษฐีนั้นก็ใช้กันยังไง แนวคิดของมหาเศรษฐีกับคนทั่วไปนั้นแตกต่างกันขนาดไหน และในบทเรียนที่ 4 ในตอนหน้านะครับ ก็คือคนรวยก็เรียนรู้วิธีใช้ชีวิตจากคนรวย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับฟังครับ สวัสดีครับ